สวัสดีจ้า สวัสดีช่องแองจี้สนามอินลพัน Official เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็มาในชุดสีแดงอีกตามเคย เพราะว่า
เพราะว่าเถ้าแก่น้อย
เถ้าแก่น้อย
เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยก็เลยต้องสีแดง
ใช่ พรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยเราก็ต้องใส่สีแดง
วันที่เท่าไหร่นะเราไปอุดร
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนะคะพ่อพ่อแม่แม่ชาวอุดรนะคะ เอฟ ซี เถ้าแก่น้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
อ่า
เจอกันที่อุดรธานีร้านตั้งยี่สุดนะ
ลาตั้งยี่สุนนะจ๊ะ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เอาเลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
ขอโทษค่ะขอโทษ
เมียงเมียงขนม
โอ้ยฟังบทรู้เรื่อง ไปแล้วแม่ ทันอยู่ทัน
<laughs> ก็มาขอกแห้งๆแน่อะ
ไปแล้วจ้า มันหัวก็เห็น เร็ว ก็เห็นแฟนเขาต่อ ไม่จริง สงสารพี่จี้
เอา สงสารฉันให้หยัง พี่มีให้เลือกตั้งเยอะ
ฮะ
สงสารพี่ทำไมพี่มีให้เลือกตั้งเยอะ
ถ้าพี่ใดก็เขาพี่สิได้ผู้เดียวได้ลูก
แมน
เพื่อนรักพี่ยังอ่อมอ่ะ
เอาท่อผ้าสัญญางออมเนาะ
บอแมนมันสายไฟสิล่ะ
อุ๊ย เปิดอยู่บ่
เปิดเลยจ้า
เมิดเมิดเมิด ปังปังปัง บิวตี้ มันก็สิเกินไปดอก
ยังไงจ้ากะเฮ่เลย
เฮ็ดหยังก็เห็นใจเอื้อยแน่
เอาไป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 เอ้ยอันนี้จับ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 
บ้า อ่ะจับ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 
พ่อก็ใช่พี่จะเลี้ยงแทนพ่อ ว้าย เฮ้ยสิตก
อ้าวอีหยัง อ่าเลิศเออ
แม่พญาสิตก ไปแล้ว วันนี้
เครื่องนึงเอาได้ แมนแมนล็อก แล้วก็ไปต่อกันแบบที่ฤดูกาลแรกๆได้เลย
ใส่รางวัล
ผสมกันแบบ ได้ได้ ผสมกันจากสามเพลงอ่ะ เรียกตัวที่ หาเบิ่งกันพี่น้องเราลองลอง
แตะมือหน่อย ไปแล้วนะ
ไอ้นี่เดี๋ยวคือแบบ
เอา
อีหยังไปลักลูกเขาเจ้ามา
พอนุ่นจิตตายเอ็มพีเฮ้ยพ่อโจนะครับเป็นไทยเอ็มพีนะ เนี่ย ก่อนจะเอาเดี๋ยวเขาจะลองนี่นี่ขนาดนี้ลองนี่ยัง ลองแค่สามคนก็จบหรอ
ของสายไฟ
มันต่อฉากหนึ่งเลยเด้ ใส่โป๊ะ
เอา โมเมนต์มีสามเพลง
ฉากแรกบอก
สามเพลงสามเพลง
มี นั่นแหละใส่โป๊ะ
ใส่โป๊ะเลย
ฮะ
โอ๊ย
ใส่โมง
เออแล้วค่อยตั้ง
ลงมาจะค่อยตั้งหมอน
ใส่สุดสี
สี
สีชมพู
เออ
เพราะว่ามันมีจักชมพู่อยู่ในนั้น มีอยู่แปดชมพู่ ถ้าบอกชมพูก็คือต้องเอาขึ้นมาสี่ชุดเลยนะ
ใช่ ชมพูไหน
ชมพูไหน
ต่อไปจะกลายเป็นชมพูไหน
แดงไหน
แดงไหน
เขียวไหน
เขียวไหน
น้ำเงินไหน
น้ำเงินไหน
เขียวไหนเขียวก็ว่ากูเขียวกู
เออ เขียวกูเสียด
เอามันตกตัก
ไม่เห็น
ผู้ใดก็ได้กระดองกระเดีย
ชมพูไหน ชมพูเจ้าปัญหา
ใครแม่ในตะคาว
วิชมพูเจ้าปัญอ๋อย ชมพูเจ้าปัญหา กับชมพูสวย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอโรส
เอากระบุงมาใส่
บานเย็น
บานเย็น น้ำเงิน
สีเขียวขมิ้น
เขียวขมิ้น
เขียวมิ้น
เขียวมิน
เออ
อย่าเด้อ
อ๋อเขียวขมิ้น
เท่นเท่นยายแหลมข่อยได้นี่เราสิพาข่อยหา
เออได้ละสอนแม่
เจ้าของเต้นอยู่ติบอกว่าเราจะไปสอนหยัง
เออสุดละจังสิสุดจำได้ละมองนั้น
ยายแหลมไปเก็บบ่ได้ใช้อย่างเขาดอก
เชฟปะเอวยี่สิบหกหน้าผากสามสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาอีหลีเบิ่งเนาะ
เอาไว้ที่เอวยี่สิบหกหน้าผากสามสิบห้าเนาะเอวยี่สิบหกหน้าผากสามสิบห้า
โอ้ย
หน้าผากหนูปูนเนาะ
หน้าผากหน้าผากโนกนูนบวกรอบพันคุณคุณคงรู้ดี
เออ
เชฟปะเอวยี่สิบหกหน้าผากสามสิบห้า
ไม่จำได้นั่น
ลบเขาก่อน
โอ้ยเจ้าก็มากัดก็จังคนนี้
ว่าแม่จินมันจิเฮีย
ของไม่ตักมาเนี่ย
ต้องบอกว่าสี่สิบสี่สิบสี่สิบ
ว้าไม่กล้าไปถามเลย
ลบเขาก่อน เดี๋ยวเขาสิดาลีเอา เดี๋ยวเขาสิดาลีเอา
ก็สิดาลี
แม่
โอ้
นี่คือไม่ได้คนเดียว
ยืน
ยืนหน้าทีวี
โอเคค่ะพี่น้องเกมนี้ก็ฝากไว้สมีค่ะฝากช่องแองจี้สตนาอินลพันธ์ Official ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ